เฮีย ตกบ่อกุ้งกับบ่อแม่น้ำบ่อกุ้งกับบ่อแม่น้ำเฮีย ตกกุ้งบ่อกับกุ้งแม่น้ำอ่ะ มันใช้คันไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน แล้วลูกค้าจะไปตกที่ไหน
ก็ลูกค้าสิบอกว่าจะไปตกที่สมุทรสงครามแม่กลองเฮีย
ถ้าเป็นธรรมชาติเขาต้องใช้อีกอย่างเนอะมันไม่เหมือนกัน กุ้งตามบ่อเนี่ยเขาจะไม่ใช้รอกกัน นี่คือสำหรับนะ กุ้งแม่น้ำนี่บายร้อนนี่ตรงนี้มีไก่เลยเห็นเล็กๆเนี่ย ไก่ร้อนแล้วตรงนี้เราใส่รอก หาลอกเล็กๆใส่แล้วก็อันนี้มันยืดได้หดได้ด้วยนะเนี่ย
อืม อ๋อ
อันไม่ถึงพัน
เจ๋งมาก
อันนี้ต่อเก็บได้ด้วยเดี๋ยวใส่เปิดตรงนี้
อืม
แต่พอดีอันนี้มันพันอยู่มันจะไม่ หนักมาก มันมีหลายสีอยู่นะมีสองสามสีนะ อ่ะลองเอาไปดู
โหยเจ๋งเลยเฮียว่าแต่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ถึงพันขาดบาทเลย
ไม่ถึงพัน
เออ
ขาดบาทหนึ่ง
999
จัดไปเฮีย
สวยไหมสวยไหม
สวยมากเนี่ยมีหลายสีด้วยอุ้ยพันแล้วเนี่ย
ไอ้สีเขียวกับไอ้สีน้ำเงินเนี่ย จะดูดีกว่าเขาเพื่อนเลย
เหมือนหินเนาะเฮีย
ขายดีจะหมดละ
อันนี้เป็นไม้ใช่ไหม
อันนั้นเป็นไม้
โอเค
ไปจัดการมาให้เรียบร้อย
ได้เลยเฮียเดี๋ยวหนูไปจัดการให้